สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ช่องวาซ่าจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้จะมาทำผัดกะเพรากุ้งหมึกจ้า ผัดแบบโบราณ ก่อนอื่นดิฉันมีกระเทียมเจียวไว้แล้ว ก็ใส่ไปเลยพริกป่น กระเทียมเจียวกับพริกป่น พริกแห้ง ที่เราป่นไว้แล้วอะเพื่อนๆ พริกแห้ง แต่ถ้าไม่มีเราก็ตำพริกแห้งกับกระเทียมด้วยกันนะ จากนั้นติดไฟเลยจ้า ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ เราจะผัดแบบโบราณไม่ใส่ผักนะคะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็ผัดเลยให้หอมจ้ะ ผัดให้หอมพริกกับกระเทียมนะคะ ผัดให้หอมก่อนค่ะ พอเขาเริ่มหอมแล้วใส่หมึก ใส่กุ้งลงไปเลยจ้า ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยเพื่อนๆก็ใส่พริกลงไปค่ะ วันนี้อยากทานเผ็ดๆจ้ะ เราจะใส่ซอสพริกกับกระเทียมนะคะสำหรับผัด ซอสฝาเหลืองจ้า สไตล์ดิฉันจะใส่น้ำปลาหน่อยนะคะ หอมค่ะ ชอบ ผงนัวจ้ะ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจก็ชิมเอานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่กะเพราไปเลยจ้า พอเขายุบแล้วมันเหลือไม่มากอะเนาะเพื่อนๆ เสร็จแล้วปิดไฟได้เลยจ้า เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงจ้า ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ หมึกกุ้งผัดกะเพราของเรานะคะ มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ